โอ้ยชุด ยักษ์ใหญ่เคเก้าศูนย์สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะคะ นู่นนะคนขับเมื่อกี้ เราว่าแกขึ้นมาทำอะไร ไปเก็บลูกตอ ลูกตอปีนี้ราคาไม่ดีนะสงสัย เขา ปล่อยให้ อ๋อลมแรง ปล่อยให้ แก่คาสุกคาต้นเต็มเลย น่าจะประมาณนั้นอ๋อแต่ก็เฮียง น่าจะถอยแบบนั้นลมอย่างแรงเลยอ่า โชคดี มั้ง ที่ลมแรงเพราะฝนฝนมัน มันไปมันพ้นจริงวันนี้น่าจะมีฝนนิดนึง พยากรณ์อากาศ ลมพอลมลมพามันก็เลยพ้น ดีมาก นะคะบอกวันนี้ลมมีลมนะแต่ว่ารถร้อนโอเคเข้าใจแต่กล้องเดินขึ้นมาหอย เมื่อยแข้งเมื่อยขาพี่ๆเพื่อนๆดูลมนะคะ มันโยนแบบ ไอ้นี่เต็มเลย เอ้ย ชูดชูดชูด ดูไปกิ่งต้นต้นต้นเนียง ลมปิว อันนี้จุดตรงนี้จะสูง โอ้ยนุเขาฟันก็ขยะมาทิ้ง ทีแล้วนะทุกปีเลย เพราะคนทำงานในในตรงข้างในข้างบนนะ เป็นที่พัก เขาทิ้งขยะลงมา วันก่อนก็ทิ้งขยะไปในนี่ลงมานี่ก็ทิ้งเศษใบมงใบไม้ไปแล้วทุกปีนุ่นไม้ลงอยู่ตรงนู้นนะคะเดี๋ยวเราต้องคุม อันนี้ข้างล่างยังตัดไม่ไอ้นี่ทีนะแกขึ้นมาก่อน เราบอกแกว่าตะกี้ บอกนะตัดข้างล่างขึ้นมาตี ตัดข้างบนขึ้นไปเหรอแกบอกไม่แกจะขึ้นมาสตอค่ะ พักเที่ยงพักเที่ยงแกบอก เออ ตากล้องอ่ะเหมือนคนแก่นะจะบอกให้ กินสตอถ้าเกิดว่า เขาเรียกอะไรอะ ไม่ต้มไม่ย่างกินไม่เป็นกินไม่ได้ มันมันมันอืดพุง <laughs> ต้องต้มก่อน เหมือนคุณยายเหมือนยายที่บ้านเลย ถ้าจะกินต้องต้ม มันอืดพุงถ้ากินสดๆอะค่ะ อยู่ไม่พุง พูดก็พูดนะมันยังบางบางบางฝักก็ไม่แก่อะไอ้ที่แก่ๆอยู่ข้างบนนะวันนี้ลมอยู่มากแล้วไอ้เนี่ยที่เนี่ยเน่ากับเอเลยค่ะ ไอ้ไม่ใช่เน่าพูดผิดเอ่อเขาเรียกอะไรสุกสุกแล้วก็ร่วงเต็มเลย เขา น้าคนต้นนู้นเหมือนกัน ข้างนอกคุณก็เหมือนกัน น้าแกบอกว่าสตอปีนี้นะสตอถูกเขาก็เลยไม่มีใครมาเก็บกัน ปกติมันจะ ไม่เหลือแล้ว ก็ปล่อยทิ้งไว้แบบนี้ค่ะ วันนี้คุณน้าคนขับมากับแฟนนะคะ ที่งานรถจอดข้างล่างใส่จอดอยู่ แฟนมาด้วย ขับมอเตอร์ไซค์มากันสองคนนุ่งยิ่งยิ่ง พูดเหมือนอิจฉานะ อายเนี่ยค่ะตะกี้ตากล้องขึ้นมาเกือบตายแต่ตอนลงไปไม่ใช่ปัญหานะคะกลิ้งลงไปได้เลย ลงมันไอ้นี่กว่าเยอะ สบายแต่เวลาขึ้นมา หยุดตั้งสามรอบกว่าจะขึ้นไปถึงต้นสตอ ไปได้สักคลิป บอกนะว่าวันนี้เราไม่ถ่ายละตากล้อง ถ่ายแค่นี้แหละเพราะว่าอยู่ข้างล่างไม่มีอะไรแล้วนะคะมันพื้นที่ราบเรียบอยู่ตัดสบายสบายแล้ว ข้างล่างสบายมันจะไล่ขึ้นมาทวนเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆวันนี้ตัดช้านะเนี่ยนะ ขนาดพากำลังใจมาด้วยยังตัดช้าเลย <laughs> ลมไม่หรอกค่ะแกบอกว่ามันแน่นมันแน่นมันหนามันก็เลยวิ่งช้านิดนึง เข้าใจแหละแกล้งแซวไปงั้นนะคะ โอ้ยนี่นะคะฝั่งนี้เหลือ เอ่อ มะม่วง สิบแปดต้น เต็มๆค่ะสิบแปดต้นกับพื้นที่กว้างขวางมาก แล้วแปลงนี้นะ เมื่อวานตากล้องเข้าไปข้างใน ข้างในนู้นนะคะไปตรงทะเล อ่า บ้านหวาลูกสาวหวาเขาทำบ้านอยู่จะทำร้านขายของ แฟนของลูกสาวหวาถามมารถรถไถมาไถที่นี่คาโอ๊ยแกบอกอยู่หญ้าคาเนี่ย ขึ้นทั้งปีทั้งชาติแหละไถได้ทั้งปี บอกก็ดีค่ะรายได้หนูโอ้ยชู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  มันเป็นรายได้แกบอกอืมแล้วแปลงนี้เขาก็รู้ว่าหญ้าคานะแต่ว่าอันนี้นี่คือ อ่าก็ต้องต้องเรียกอะไรอะ เรียกบัง บังแกพูดว่าเออเขาก็ไม่ทำอะไรให้แบบฉีดยงฉีดยานะอะไรเงี้ยแต่คือก็บอกแล้วว่า พี่ผู้จัดการอ่ะ กับเจ้าของที่อ่ะเขาไม่อยากให้ดินเขาเสีย เขาเลยไม่ฉีดยาเขาใส่ตัดหญ้าเอาอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ตัดได้ทั้งปีเหมือนกัน จ้างตอนไหนก็มาตอนนั้นแหละ เดี๋ยว นี่นะคะ อ้อยลม ลมอย่างแรงเลยเนี่ย ดูลมดีมากเลยค่ะวันนี้ นู่นปล่อยขึ้นไปพอเราลงมานะ ตัดขอบก่อนนะคะข้างๆจริงๆเนี่ย เดือนที่แล้วก็ขอบนี้แหละที่ตัดไปมันก็ขึ้น นั่นแหละ อะไรของแกพอเราพอเราลงมาขึ้นมา มันขึ้นตามแล้วนะคะปล่อยแล้วปล่อยกันลงมาเอง แต่กล้องต้องออกแล้ว เพราะมันใกล้เวลา นัดกับเพื่อนแหละ จะไปหาโรตีมันแกงกินค่ะไม่รู้ตรงไหน โอ้มดแดงเยอะ นู่นนะคะน้าแกขึ้นไป เอาละค่ะเดี๋ยวปล่อยให้น้าแกลงมาเดี๋ยวเราพบกันคลิปหน้าดีกว่านะคะยักษ์ใหญ่เฉียนเก้าศูนย์ขอบคุณพี่เพื่อนที่กดติดตามนะคะแล้วขอบคุณคอมเมนต์ทุกๆคอมเมนต์ด้วยนะคะแต่ต้องผิดพลาดเลยขออภัยด้วยนะคะยักษ์ใหญ่เฉียนเก้าศูนย์สวัสดีค่ะเดี๋ยวตอนนี้ก็คือ ที่จริงนะแก เนี่ยแต่แกก็นะตัดแบบไหน โอ้ยแล้วก็มายืนรังๆมดแดงเนาะเรา บ้า โอ้ยมดแดงกัด ลงเลย พูดก็พูดนะ ต้นอะไรเนี่ย อ๋อต้นตีนเป็ด ลงมาแล้ว โอ้ เอ้ยรังมดแดงนะ